ไป ออกเดินทาง เฮ้ยเจ้าแค่ไป ล่มกว่า เฮ้ยไป ซื้อของครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้บรรยากาศที่พากันไปซื้อของคาริยะนะครับผม ตอนนี้กะจากโมงแล้วกับบลูเนาะจากโมงแล้วไอ้แบงค์
11 โมงตรงครับ
ตอนนี้ 11 โมงนะครับผมพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าเราสิไปฮอดพุ่นจากโมงนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนเลยร้อนบักคักครับผมพี่น้องเบิ่งแดดแล้วผมเนาะ โป๊ด แดดยามมื้อเที่ยงเนาะ
เออบอกคือมันบอกรถจักรยานเดี๋ยวมันก็หนี
<laughs> แดดยามมื้อเที่ยงครับผมเบิ่งรถร้อนบ่ร้อนครับผมพี่น้องคือแบบบรรยากาศไปซื้อสิ่งซื้อของซื้อน้ำอยู่น้ำกินหลังจากเงินเดือนออกเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผมมื้อวันจันทร์ก็เฮ็ดงานปกติแล้วนะครับผมพี่น้อง ก็เลยไปซื้อของท้ายคลิปบรรยากาศสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวที่เก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางให้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับผมพี่น้อง แต่ตอนนี้เฝ้าปั้นก่อนฮ้อนแหงครับผม เบิ่งฮอบ่ครับยันดำครับผมพี่น้อง เบิ่งมันบ่ได้ฮอดอกโอ้โหบ่ยันดำอ่ะ โอ้ ใส่วัดป่าดอกเนี่ย ลุยป่าลุยสวนเนาะคุณทางมีดีๆบ่พาไปเนาะ ลุยปานยางรถเพิ่นดีเด้น่ะพาหมู่ลุยไปลุยสวนน่ะ เอาไปได้น่ะ ไปทางไหนน่ะ
ไปกับลงมายางมัน
โอ้
เออลงมาทำกัน
<laughs> หลงทางแล้วพี่น้องก็ออกว่านนะ
นั่นเลยว่าเสียอยู่ลงทาง
ฮ้อนโคตร โอ้ ฮ้อนแหงครับผมพี่น้อง
เย็น 500ไหม
ฮ้อนไว้ ไอ้เขาปั้นมาเท่าไหร่ไรฮอดชั่วโมงหนึงไปนะ
บัวนะครับ
กดน้ำก่อนครับบ่ไหว
คือชั่วโมงนึงบ่หัน
กินน้ำสาดออกไป
เย็น 500ไหมหยอดว่าเขาวะ
นี่
น้ำเปล่าเหรอ
น้ำสาก่อนพี่น้อง ฮ้อนแหงครับผมบ่ไหว อ๋อไปจะตายอีหลีสภาพแต่ละคนรถ ตายไง ตายบ่วัดบ่เหลีย
นะครับ กินกาแฟมาหิวน้ำมาดิ
<laughs> โอ้ครับผมน้ำสาเย็น
เออนี่หอมเนี่ย
โอ้ขนมฮ้อนนี่กินนี่
นี่แห้ง
ปลาโถคูณ3พุ่นน่ะในร่างกายนะ อยากนอนนะ
คนซืนเนี่ย
<laughs> อยากนอน โอ้ โอ้มานั่งกินปันหอยเจ้าของวะ โอ้ ยังบ่เครื่องทางนี่นะเขาก็1/3เนี่ยในการเดินทางนะ กลับมา <laughs> ว่ารู้ว่า
การลดน้ำหนักได้โตได้นี่
โอ้เบาท้องเลยวะปั้นมาซ้ำนะ
ซื้อเนี่ยมาหลับมาทำไง
โอ้ย ดำ
วายชื่นใจครับ
ย่างห้อนนะครับผมพี่น้อง ป๊าดมานะคะเนาะมื้อนี้กะไปซื้อของนะคะเนาะ นะครับเนาะ
พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งนะมาเบิ่งแดดญี่ปุ่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เอิ้นพี่น้องแล้วเอิ้นทุกคนเลยเด้เอิ้นมาทุกคนกินข้าวได้เสมอนะ
มันนั่นเด้มันแซวกันเลย อันไหนกันไหนกับพี่น้องพี่น้องเนี่ย
จะหูจากกันมูจากกันดิ ไปครับผมพี่น้องเดินทางต่อไปนะครับ เศร้าเดียวเลยเว้ยนะนี่แวะกินน้ำนี่ซื้อครับผมนี่ แวะไอ้ตู้พญายมีครับผมเนี่ยอยู่หอหน้าหอไม่ใช่สี นี่ครับผม <laughs> เดินทางกันครับ ไปไปใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นลมแล้ว <laughs> สภาพ
ยาว
ดีนะมองนี่มันมีหุ่มอยู่อ่ะ อ๋อ เร็วอ่ะ เดี๋ยวนั่งกำลังก้อนบ่หาว่ากันนี่ว่าใครกลับมาที่เลี้ยวแล้ว
แม่นครับ ตอนจอดเบ้ากันอยู่เนี่ย
แมน พูดเร็วอ่ะ
อยู่เซเว่น ข้าวเดียวแล้วแล้ว
ครับผม
ท่าสีแล้ว
ใกล้แล้วครับผมพี่น้อง เครื่องทางแล้วครับผมอีกประมาณ30 นาทีก็ฮอดแล้วครับผม ฮอดแล้วครับผม ปั้นมาบักไกลพี่น้อง ยังจังเลยมั้งนะ ฮ้อนบักคักแดดบักคัก แดดตอนเที่ยงครับผมนี่เป็นร้านพวกเวียดนามนะครับผมพี่น้อง ขายพวกเคียงในพวกอันนี้หลายนะครับผม เครื่องปรุงไทยก็มี ป๊าด สมุงเป๊ะพอดีไปปั้นมานะ
อืม เป๊ะเลยว่ะ
โอ้โห เป๊ะ ขนาดจอดกินน้ำเนี่ยนะเนาะ
อืม ปกติบ่หาเนาะ
โอ้ฮ้อนเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยว สมเมยกัน ป๊าดเปียกหมดมันอ่ะ ก็ต้องเสิร์ฟ โอ้โหแต่ละคนอ่ะมาฮ้อนดอกคุณ พูดนะให้เราก่อนนะ
ผู้สาวมาเลย
โอ้
พัดผ่อนปวดหัว
ป๊าดฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย เอาเดี๋ยวไปซื้อของก่อนพี่น้องเข้าไปซื้อของก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังว่า ซื้อของเบิดเท่าใดนะครับผม บ่ได้เอาแนวนั่นมาบ่ได้ถ่ายตอนซื้อให้เบิ่งครับผมพี่น้องเดี๋ยว ถ้าเบิ่งตอนซื้อแล้วเลยว่าแต่ละคนสิเบิดจากบาทจาก ยีนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยแล้วผมสิเบิดเท่าไหร่นะกันนะครับผมไป เข้าไปซื้อของก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับผมบัตรนี้ คุณพี่น้องเต็มท้ายรถเต็มหน้ารถเต็มเลยเต็มเลย
เอาบินไปแต่ละคนหน่อยนี่
จะว่าได้ 7,800 เยนเป็นเท่าไหร่วะเป็นเงินไทยไหม เกือบ
เกือบ2,000
2,000
2,000 อะไรครับ 2,000 กว่า
เออไอ้แม่งหมดเท่าไหร่
7,500
7,500โอ้นบเท่าไหร่นบ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่า บัตรเท่าไหร่
3,000 กว่าแต่ว่าใช้ส่วนลดเหลือ 2,000 ครับ
ว่าเบยมันได้ใส่แล้วเว้ย
สะสมมา 3 ปีแล้วเนี่ย
มัน มีบัตรส้นรถทอมดิอันที่เดี๋ยวว่าเป็นบัตรยังไงวะ
เอาออกไปก็มากกับวัน
นี่ครับผม
ขั้นทาหนีได้ที่ไหน
เป็นบัตรไอ
มันต้องเก็บจากเอก
จนเบิดไปแล้ว จนเต็มดิ
เก็บแต้มจนสุดแม่แค่ส่วนลด1,000
ก็ได้1,000 นะ
สมมติไอ้ซื้อเบิร์ด7,000ไอ้ก็ได้แต้ม7เทีย
เออ พันไอพันละแต้ม
งานครับพันละแต้ม
นี่แหละครับผมพี่น้องบรรยากาศซื้อของเนาะ ตัว ตอนที่กลับบ้านไปนะครับผมพี่น้องตอนที่ฮอดบ้านอีกโอ้ฮอนบ่ครับ โอ้ครับผม
รถ50บ่
น้ำมะพร้าว โอ้ ตั้งแต่เขากลับมาซื้อทุเรียนนี่แล้วเห็นป่ะ นี่แหละครับผมมันเป็นร้านพวกขายของเวียดนามเนาะส่วนมากของเวียดนามหลายเนาะไอ้เนาะ แต่คนขายเป็นคนเวียดนามเนาะดองแดงดองแดงดองแดง
สมมติว่า
นี่ครับผม
สวนคือน้องแมงน้องแมง
แต่มึงก็ยังว่ามึงเป็นไอ้
ไอ้เขาใช้เงินเราเรียน
เวียดที่กัน
ไปกลับบ้านก่อนครับผมเรียนพี่น้องเราได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้องเบื้องนำกันนะครับผมไป กลับบ้านครับผมบรรยากาศครับผมพี่น้องหลังจากซื้อของแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วมั้งนี่นะครับผมกำลังปั่นกลับบ้านเบิ่งแต่ละคนเต็มดากรถเต็มหน้ารถเบิดเลย จังโมงละไอ้แบงค์ ลูกพี่ จังโมงละ ฮะ เที่ยงบ่ ตอนนี้เที่ยง40นะครับผมพี่น้องถ้ามาเบิ่งกันว่า ฮอดบ้านที่จากโมงนะครับผมแต่ว่าขามานั่นสมงหนึ่งเป๊ะเลยพี่น้องออกมา11 โมงฮอดพี่เที่ยงนะครับผม เป๊ะเลยสมงหนึ่งนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าขากลับเนี่ยเขาที่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม โอ้ ฮ้อนแหงครับผมคุณ บดแล้วบดแล้วเป้าเด้อ เป้าปันเด้อสองคนนะมันเป็นลมแล้วบ่ <laughs> โอ้ฮ้อนครับผมพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วผมใกล้แล้วใกล้สิเป็นลมแล้วเนาะมันใกล้ฮอดบ้านนี่
หน้าดำหน้าแดงไปแล้ว
คุณ เป็นบ้าครับคุณเหรอ
มาแล้วมาแล้วไอ้เร็ว
ครับผมไปฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้องนี่แหละเป็นบรรยากาศระหว่างในการเดินทางกลับนะครับผมนี่ นี่แหละครับผมไผสิมาญี่ปุ่นนะเบิ่งไว้เด้อ <laughs> เบิ่งไว้เด้อครับผมผู้ใดสิมาก็ได้
รถไฟมีอยู่เด้อแต่ว่าบ่ไป
ว่าไปรถไฟว่าสะดวกสบายมันบ่เมื่อยนะมันสบายโพด มันบ่เมื่อยมักไว้ว่ามักแบบไม่เมื่อยจังซี่นะ <laughs> ไปพี่น้องเดินทางกันต่อครับผม ป๊อดวะลมมึงนี่ไหม ลมนูนนี่ไหมโอ้ย อู้ตายครับผมพี่น้อง
ขนาด อันนี้เด้
เปียกเบิดเลย
ขนาดมีอันนี้ซับข้างในได้เลยนะ
นะ
ยังเปียกมาขอข้างนอกนะ
ฮ้อนวะครับเดี๋ยวถ้า นบสั่งกับบอดสั่งกันครับผม อยู่ใส่ละ แม่นพากันลุงมวบลงให้นานแล้ววะ ป๊าดฮ้อนแหงพี่น้องฮ้อนคักอีหลีเด้จากองศาได้มื้อน่ะ30 35บ่ โอ้ฮ้อนไปจะตายครับผมพี่น้องเบิ่งรถหน้าดำหน้าแดงเบิดผู้ใดก็ได้ โอ้โหครับผม อีกสองคนนั่นกำลังบันมานำกลของผมมาอยู่ของผมจำยำเอาจำเอาจำเอาแต่ว่าสิฮอดบ้านแล้วล่ะครับผมนี่อยู่เขตบ้านเจ้าของละ ฮ่า ไม่ จักองศา
35
35สูงสุดแล้วมันน่ะมื้อน่ะ
เนี่ย
35องศาครับผมมื้อนี้พี่น้องย่างฮ้อนละย่างสุดละครับผมสุดคักเลยล่ะ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผม โอ้ โอ้สิหลับกลางอากาศพี่น้องน้ำคนละสายเย็นๆเนาะสิมีแหงวะ เงินละเอาผมมาละ โอ้ ของก็ไม่เน่าหมดแล้วบ่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไป
ไปยังไง เบิดเท่านั้นโอ้โห ให้ก็เจียวเข้าอยู่บ้านนี่ ไปเดินทางต่อครับผม โอ้ โอ้ยังฮ้อนครับผมพี่น้องฮ้อนคักอีหลีเบิ้งสภาพลูกครับผมพุ่นเนาะ โอ้เฮียสัตว์เต็มเลย เดี๋ยวนอนตากแยกน้อยก็นะผมพี่น้องบ่ไหวครับ ฮ้อนแหงครับผมป๊อดวะเปียกเบิดเลยครับผมพุ่นเนาะเบิ้ง น้ำเขียนนะนะ ฮ้อนแหงครับผม เดี๋ยวนอนตากแยกน้อยก็เดี๋ยวจะไปให้เบิ้งของว่าผมซื้ออีหยังมาเนี่ยนะครับของผมนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ไหวที่ตายครับผม ฮ่า โอ้ โอ้ย บ่ตายแล้วครับผมมันนะพี่น้องป๊าดหอบจะตายใครอีหลีดิพี่น้องนอนนี่นี่โดนเติบเลยนะ ซอยสิปกติเนาะอือหือว่ะ ออกมาข้างนอกพี่น้องคนละโลกอีกต่างหากวะเลยนะ <laughs> ฮ้อนเป็นจะตายอีหลีพี่น้องช่วงนี้ญี่ปุ่นนะโอ้ ฮ้อนอุตลุดอีหลีเด้เบิ่งให้เบิ่งของผมซื้อมาเมื่อนี้เด้อครับผม ผมซื้อเมื่อนี้เบิด 3,900 เยนนะครับผมพี่น้องเงิน 5,000 เยนอะทอนมาอยู่1,100คิดเป็นเงินไทยก็สิประมาณ1,000กว่าบาทพันปลายๆนี่แหละ ก็บ่ได้อีหยังครับผมเนี่ย นี่ครับผมพี่น้องกินได้เป็นเดือนเด้ซ้ำเนี่ย ผมซื้อนี่มาผมสิมาเฮ็ดไอ้มันหมูเฮ็ดมาเกี๊ยวมันหมู
ให้ 2 เดือน
ฮะ
ให้2 เดือน
ของเจ้าอ่ะ ไก่ตัวเดียวนะจะได้2 เดือนนะ
บอหมายถึงสื่อว่านี่
นี่ครับผมอันนี้มันหมูใช่ไหมเฮ็ดเจียวน้ำพริกกากหมูม่อนซังอันนี้ม่ามครับผมเนี่ยม่ามอันนี้ตะไคร้ครับผมมีตะไคร้ อันนี้พริกครับผมเนี่ยพริกเอามา5 ถุงเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ครับผมนะ ปีกไก่เหนียวครับผมเอามาอ้อมพี่น้องค่อยเสียบนะ ต้มให้มันเปื่อยๆมาแล้วก็เอาไปอ้อมครับผมไก่เหนียวแพ็คละ100อันนี้มันอันนี้ก็แพ็คละ100ครับผม100 เยน แล้วก็ได้ไก่มาตัวนึงครับผม แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็น หนังหมูพี่น้องเสี่ยวมาเจ้าเฮ็ดน้ำพริกครับผมเด้ผมเฮ็ดไว้เมื่อหั่นน่ะเด้ยังกินมาได้เบิดอยู่นี่ครับผม น้ำพริกนี่แต่ว่าลืมส่งสติกเกอร์มาครับผมพี่น้องส่งแต่ถุงมาเนี่ย <laughs> นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่ครับนี่แหละประมาณนี้แหละครับผมซื้อของมานี่พี่น้องเบิด3,900 เยนครับผมนี่แหละครับผมนี่วันนี้ก็จะเอาใส่ซองฟิตไว้นะครับผมพี่น้องอัดฟิตไว้อย่างเดียวเลยนะครับผมบองสั่นก็กินบ่ทันพี่น้องก็สิเน่านะครับผมกระทั่งว่ามีซองฟิตก็บ่ได้ก็บ่กล้าไปซื้อหลายนี่นะพี่น้อง อันนี้เรากินน้ำจิ้มขนมเส้น ในกินผมก็ยังเหลือหลายอยู่ดิ พูดนะอันนี้ก็ยังเต็มอยู่พูดนะครับผมสั้นนี่ก็เต็มอยู่ สั้นนี่ก็ยังเต็มอยู่พูดนะยังมีหมูมีนั่นอยู่นะครับผม อันนี้ก็ยังมีน้อยเดียวนะครับผมนี่แหละซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ซองฟิตไว้นะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศพาพี่น้องไปซื้อสิ่งซื้อของซื้อนาเยอะนากินนะครับผมในรอบเดือนนึงไปเทื่อนึงนะครับผมพี่น้องบางทีก็ซื้อมาก็โอ้กุ้มได้เป็น2 เดือนพุ่นละนะครับผมพี่น้องค่อยได้ไปซื้ออีกนะครับผมนี่แหละนะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ละนะครับผมพี่น้องจะไหนแล้วก็ฝากให้นะครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดว่ามักเป็นน้ำพริกแบบแคบหมูก็มีนะครับผมทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดก็ได้ตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องผู้ใดสงสัยอีกอย่างอยากถามอีกอย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าจะได้เข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเก็บของก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย